ช่วงหาทำในวันนี้เสนอตอนแหนมเนือง
คลิปวันนี้เราจะมาทำแหนมเนืองกันเหนียวก็คือ
เริ่มนะคะเอาถั่วเขียวกับข้าวเหนียวนะคะ ไปแช่น้ำก่อนสามชั่วโมงนะคะ
ระหว่างนี้เราก็จะไปทำการข้าวโพด
แล้วเราก็เอามาต้มค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะหมักหมูค่ะด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ
ตาล
ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก๊วยค่ะ เมื่อทุกอย่างเทไปแล้ว ก็ค้นพบว่าลืมเกลือพริกไทยแล้วก็กระเทียมค่ะ ทุกคนคะอ่ะแล้วก็ไปทำนะคะ ขยำค่ะทุกคนคะขยำจนเหนียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปั้นหมูนะคะ ใส่ไม้ตะเกียบนี้นะคะ ปั้นไปค่ะ แล้วเราก็ค้นพบว่าปั้นแบบนี้แล้วเอาไม้เสียบตูดง่ายกว่า แล้วเราก็เอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนค่ะมาถึง process ของการทำน้ำจิ้มนะคะ กระเทียมกับหอมแดงผัดในน้ำมันนะคะ ใส่ถั่วเขียว ใส่ข้าวเหนียวที่เราปั่นลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่ซอสพริก ใส่เต้าเจี้ยว ใส่น้ำค่ะ ใส่ถั่ว ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำส้มสายชู ใส่ซีอิ๊วหวาน ปรุงรสให้เข้ากัน ก็เสร็จแล้วค่ะ ซื้อกินเถอะ